อย่างที่เราทราบกันนะครับว่างาขาวดิบเนี่ยนะครับเขาอุดมไปด้วยโปรตีนแคลเซียมนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีวิตามิน B สูงนะครับแล้วก็มีไฟเบอร์แล้วก็เป็นไขมันที่ดีด้วยนะครับวิธีทำเนี่ยไม่ยากเลยครับเราเอางาขาวดิบเนี่ยนะครับมาแช่น้ำก่อนนะครับถ้าเผื่อแช่น้ำได้ข้ามคืนเนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่หลังจากที่ผมแช่น้ำข้ามคืนแล้วนะครับสิ่งต่อไปที่จะทำก็คือว่าเราจะมากรองเขาออกครับ พอที่เรากรองน้ำออกแล้วนะครับเราก็นำมาใส่ในเครื่องปั่นน้ำครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปนะครับสำหรับน้ำนมงาขาวเนี่ยนะครับผมจะต้องบอกว่าเราจะไม่เอาไปต้มอีกแล้วนะครับเขานิยมทานกันเป็นแบบดิบๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำที่เราใช้เนี่ยควรจะสะอาดครับวันนี้พลใช้น้ำแร่นะครับอย่างที่เราทราบว่าน้ำแร่เนี่ยมีประโยชน์มากมายนอกจากการที่ว่าเราดื่มแล้วทำให้ร่างกายสดชื่นเนี่ยนะครับเขายังช่วยในเรื่องของระบบการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ทำให้การดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายเป็นไปได้ดีอีกด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำไปปั่นนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องมากรองก่อนนะครับตอนกรองเนี่ยอยากจะบอกว่าใช้ผ้าขาวบางด้วยนะครับแล้วเราก็สามารถบิดนะครับน้ำที่เหลือออกมาเนี่ยครับได้หมดเลย เอาละครับผลก็ได้น้ำนมงานะครับออกมาเต็มเลยครับเขาปรุงรสกันด้วยอินทผลัมนะฮะเราปรุงรสกันด้วยนี่ครับไซรัปรสแอปเปิลเบอร์รี่นะฮะทำให้เราได้กลิ่นหอมที่แตกต่างไปอีกแบบหนึ่งนะครับและกลิ่นของแอปเปิลเบอร์รี่นะครับเวลาที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยฮะเขาก็จะช่วยทำให้เราผ่อนคลายนะครับพลใส่ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันดีครับ ถ้าเกิดเราจะให้เป็นของขวัญนะฮะนี่ครับพลบรรจุในขวดครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมีป้ายห้อยคอขวดน่ารักน่ารักนะครับก็เข้าไปที่ www.polfoodmafia.com นะครับเลือกที่หน้า Home นะครับจะมีไอคอนที่เขียนว่า just for you นะครับลองคลิกเข้าไปเลยครับในนั้นนะฮะก็จะมี template นะครับเยอะแยะเลยครับให้เลือกไปที่ template ที่เขียนว่า bottle hang tag นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยครับหลังจากนั้นก็ปริ้นออกมานะฮะง่ายๆครับคุณผู้ชมก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็เอามาตัดเป็นชิ้นๆนะฮะพอตัดออกมาก็อย่างเงี้ยครับเราพับครึ่งเขาครับก็เอาที่เจาะกระดาษเนี่ยครับแบบที่เราใช้ที่บ้านเนี่ยนะครับกดออกมาครับเรียบร้อยแล้วกระดาษของเราก็จะเป็นรูลักษณะนี้เนี่ยนะครับก็เขียนลงไปนะฮะเช่นวันนี้เนี่ยพลทำ น้ำนมงานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เท่านี้นะครับเราก็จะได้น้ำนมงาเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักนะครับ